ข้าวมื้อเย็นวันนี้เพื่อนๆได้อะไรกินกันครับ ส่วนกับข้าวหลักของพี่เอฟก็คงจะหนีไม่พ้นไข่ต้มครับ ช่วงนี้กำลังคุมไขมันอยู่กินไข่ต้มเนี่ยปลอดภัยแล้ว เมนูอื่นๆเนี่ยพี่เอฟก็มีอีก 3 เมนูครับที่จะทำให้เด็กๆ แล้วก็พี่เจี๊ยบแล้วก็คุณย่ากินเมนูต่อไปที่จะทำวันนี้ก็คือเมนูผัดแตงครับเพื่อนๆผัดแตงใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูด้วยก่อนอื่นเลยวันนี้พี่เอฟก็ต้องมาโชว์ฝีมือในการปอกแตงให้เพื่อนๆดูก่อน โชว์ซะยากเชียปอกผลไม้อันนี้เนี่ยอยู่นานนะครับ พวกเด็กยุค 90 เนี่ยจะรู้จักกันดีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ปอกผลไม้แล้วครับ เต็มที่ก็จะใช้ปอกพวกเปลือกผลไม้หรือว่าเปลือกผักครับเพื่อนๆใช้มานานก็หลายปีแล้วเขาก็ยังไม่หมดคมเลยครับเพราะเราเนี่ยใช้แค่ปอกเปลือกผลไม้เนี่ยมาปอกเปลือกแตงครับแต่ค่อนข้างที่จะปอกยากนิดนึงครับเพราะว่าแตงเนี่ยไม่ได้เป็นเส้นตรงเขามีส่วนเว้าส่วนโค้งเขาด้วยก็จะเน้นเป็นผักทุกมื้อเลยครับในการทำกับข้าวครับไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันหรือเย็นครับต้องมีส่วนผสมของผักครับไม่ผักนึ่งก็ผักต้มครับประมาณนี้แต่เราไม่กินผักทอดเป็นโหมดเข้าเมนูลดน้ำหนักแบบจริงๆจังๆเลยครับเพื่อนๆวิธีการกินอาหารแล้วก็มาออกกำลังกายด้วยครับแต่ส่วนอาหารปกติเนี่ยก็ทำให้พวกพี่เจี๊ยบแล้วก็คุณย่าแล้วก็น้องโมเดลน้องคุณกินต่อไปครับเพื่อนๆครับเจี๊ยบเนี่ยก็จะเป็นอาหารพวกไร้ไขมันครับเพื่อนๆวันนี้จริงๆแล้วผัดแตงเนี่ยจะไม่ใช้น้ำมันครับแต่พอดีเรามีทอดกุนเชียงครับก็เลยจะทอดกุนเชียงก่อนแล้วค่อยมาผัดแตงครับเพื่อนๆแล้วก็หั่นกุนเชียงเป็นชิ้นๆครับแล้วเราก็เอาลงไปคั่วกับน้ำมันก่อนครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ยกุนเชียงเนี่ยไหม้แน่นอนกุนเชียงตัวนี้เนี่ยเพียบสั่งมาจากตอครับเพื่อนๆครับเป็นกุนเชียงที่ค่อนข้างจะใช้เนื้อหมูเยอะครับแล้วก็ใช้มันน้อยๆครับใส่มันแค่พอเป็นทีแน่แต่ว่าเป็นวิธีก็ไม่ใช่ครับเพื่อนๆใส่มันเนี่ยเข้าไปแค่พอให้กุนเชียงเนี่ยมีรสชาติถือรสสัมผัสที่นุ่มขึ้นครับเพื่อนๆทอดเนี่ยถ้าเกิดเราคั่วกับกระทะเชฟรอนเนี่ยมันจะแข็งกระด้างครับเพื่อนๆมันจะไม่อร่อย เราต้องใส่น้ำมันเล็กน้อยครับทอดไฟอ่อนครับอ่อนแบบแทบดับเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ใช้เวลาทอดเนี่ยแป๊บเดียวเองทอดกุนเชียงเสร็จแล้วเราก็ตอยไข่ลงกระทะเลยครับทำเหมือนไข่ดาวแต่ไม่ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้มีรสสัมผัสของไข่ที่เป็นค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงพอไข่เกือบที่จะสุกได้ที่เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยครับโคเลโคเลเล็กน้อยแล้วเราก็ปรุงรสตามชอบเลยครับเพื่อนๆต้องรอจนหมูสุกครับหมูสุกประมาณ 70-80% แล้วก็ปรุงรสได้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเราปรุงรสเสร็จปุ๊บเราก็ใส่แตงลงไปเลยครับแล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยตั้งไฟเคี่ยวแตงไปเรื่อยๆครับจนกว่าแตงเนี่ยจะสุกเลยครับเอาให้แบบว่าเละเลยนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าผัดแตงเนี่ยถ้าเกิดรสชาติออกมาแบบว่าแตงกรอบๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ทอดกุนเชียงเสร็จแล้วผัดแตงเสร็จแล้วครับเราก็ไปปอกไข่ต้มที่เราต้มไว้ครับเพื่อนๆข้าว3อย่างเสร็จแล้วพี่เจ๊บอกว่าเด็กๆเนี่ยไม่น่าอิ่มแน่เลยเราต้องทอดหมูเพิ่มครับเราก็เลยทำการละลายหมูแล้วก็ทอดหมูอีกหนึ่งอย่างครับเพื่อนๆนั้นเสร็จครับวันนี้เนี่ยเรามีกับข้าวขึ้นโต๊ะ4อย่างครับมีกุนเชียงทอดมีไข่ต้มครับแล้วก็มีผัดแตงแล้วก็มีหมูทอดสำหรับเด็กๆอีกหนึ่งอย่างครับเพื่อนๆเพื่อนๆได้อะไรทานเป็นมื้อเย็นกันบ้างครับวันนี้พี่เอฟได้กับข้าว3-4อย่างเลยครับเพื่อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับเพื่อนๆระวังลูกเล็กเด็กแดงกันให้ดีๆนะครับระวังจะเป็นไข้หวัดกันได้ แล้วก็เราต้องดูแลสุขภาพด้วยครับเมนูต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเย็นเนี่ยอย่าลืมติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเมนูอาหารของเพื่อนๆให้เราฟังบ้างนะครับเพราะว่าเราจะได้ทำตามเพื่อนๆบ้างส่วนช่วงนี้ต้นไม้ที่เราลงแปลงผักไว้เนี่ยพอเจอน้ำฝนเข้าไปเนี่ยโอ้โหเละหมดเลยครับเพื่อนๆสรุปแล้วต้นไม้เนี่ยเราต้องรอให้ต้นกล้าเนี่ยแข็งแรงและต้นใหญ่ก่อนครับเราถึงจะเอาไปลงดินหรือลงแปลงได้วันนี้เราต้องไปกินข้าวแล้วก็เติมพลังพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนครับเพื่อนๆพรุ่งนี้ค่อยลุยกันใหม่